สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามา เอาดอก นี่ ดู หมดเลยกุหลาบยาย ยายต้องตัด ตัดออกแบบนี้ เขาเน่าแล้ว ดอกเน่า สีแบบนี้เลยค่ะ สีแบบนี้เลย ขออภัยนะหน้าไม่สวย เพราะว่าลืมเอาโลออก เช้ามาก็รีบลงเลย เดี๋ยวฝนมาอีก เนี่ย เน่า เน่าหมด กลีบหาย หมด เลย เยอะเลยค่ะ นี่ดอกเขาช้ำ ดอกช้ำ ยาย ยายก็ต้องตัดออกเลย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องตรงนี้ กลีบเขาก็ร่วงเหมือนกันค่ะ เราต้องให้เหลือตรงนี้เขาเผื่อที่เขาจะ ออกยอดมาใหม่ค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ เราแต่งไว้ให้เขาขึ้นใหม่ เสียดายครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งกลางกลาง กุหลาบบ้านยายเยอะ ฝั่งนู้นอีก เนี่ย นี่อย่างเงี้ยเขากลีบช้ำ อุ้ยสามนาทีแล้วขออภัย ขออภัย ขอบคุณนะคะ นี่สีแดงเพิ่งบานใหม่ สีแดงเพิ่งบานใหม่ เอาเลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม